ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ มีกล้องหลังให้ด้วยนะคะ แล้วก็แม็กไลเนอร์โอ้โห บอกเลยว่าสภาพดีมากเลยนะคะ ภายในของคันนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยสภาพดี หน้าจอทัชสกรีนนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี ได้นะคะ สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันที่เสน่ห์รถบ้านสองถนนซ่อมสร้างปทุมธานีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีรถเข้าใหม่เป็นสี่ประตูนะคะ สวยๆเลยขาวจุเลยนะคะ เนียนๆทั้งคันเลย กับเจ้าคันนี้เลย Toyota Hilux Revo Prerunner ตัว E นะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ คันนี้บอกเลยว่าสวยเนียนเดิมทั้งคันนะคะ ใครได้ไปคุ้มแน่นอนนะคะ คุ้มที่สุดในโลกนะคะ คันนี้เนียนๆเลยกระจังหน้าไม่มีรอยบุบไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ อันนี้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะได้แม็กอลลอยเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ สวยๆเลยยางหรือดอกเหลือๆพร้อมใช้งานกระจกพับไฟฟ้านะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ คิ้วกันศาสตร์มีบันไดเหยียบขึ้นให้ด้วยนะคะ มาก่อนจะไปดูอย่างอื่นเรามาดูตรงนี้กันก่อนเลยนะคะสเต็ปเดิมเลยนี่เห็นไหมคะ สวยๆเลยคันนี้เดิมทั้งคันนะคะ เนียนๆเลยนะคะ ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยขีดข่วนเลยน็อตทุกตัวไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะคะน็อตเนียนๆเลยนะคะ ออกมาจากโรงงานยังไงก็คือยังอยู่อย่างนั้นยังไง <laughs> มาค่ะ มาต่อไปนะคะ เรามาดูรอยยางกันก่อนนะคะ ประตูนี้จะได้ครบทั้งสี่ประตูนะคะ อย่างอย่างที่เคยเคยดูนะคะ หนูจะพาให้ทุกคนดูให้ครบนะคะ จะได้แบบว่ามีความมั่นใจมากขึ้นนะคะ ด้านนี้ก็สวยๆไม่มีรอยบุบไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ เนียนมากเลยนะคะ ท้ายสวยๆไม่เคยชนมาแน่นอน มีกล้องหลังให้ด้วยนะคะกันชนแล้วก็หนีตัวยางอะไรก็มีให้นะคะ แล้วก็แม็กไลเนอร์โอ้โห บอกเลยว่าสภาพดีมากเลยนะคะ เหมือนของใหม่เลยอะ่ะ แล้วก็นี่เลยนะคะน็อตทุกตัวไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะคะ สวยๆเลยคันนี้คุ้มๆเลยนะคะ มาอีกด้านหนึ่งด้านนี้นะคะ ท้าย ท้ายอีกแล้ว <laughs> ด้านนี้นะคะ สวยๆเลยนะคะ ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ มาค่ะต่อไปประตูนี้นะคะ จะได้ครบทั้งสี่ประตูนะคะ เห็นเห็นไหมคะ มันมองยากมากเลยสีขาวหนูยังมองไม่เห็นเลยเนี่ยอ่าแล้วก็นี่เลยคันนี้นะคะ ชุดเครื่องมือมีให้ครบเลยนะคะ จะอยู่ตรงหมายคนสวยหมายคนสวย นี่เลยนะคะ ชุดเครื่องมือจะอยู่ตรงนี้นะคะ อ่าอยู่ตรงนี้นี่เองเมื่อกี้เราคิดว่าอยู่ฝั่งนู้นมาค่ะมาเรามาดูประตูนี้กันต่อนะคะก่อนที่เราจะไปดูข้างในนะคะจะได้ครบทั้งสี่ประตูก็คือครบแล้วสี่ประตูประตูนี้ประตูสุดท้ายแล้วนะคะอ่าแล้วก็นี่เลยนะคะน็อตทุกตัวเนียนๆเลยนะคะถ้ามีถ้าสี่ประตูมีประตูที่ห้าประตูที่หกเข้ามาก็คือไม่ใช่แล้วไปเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันต่อภายในของคันนี้นะคะบอกเลยว่าสวยสภาพดีมากเลยนะคะกว้างๆเลยนะคะได้เบาะผ้านะคะสภาพดีทั้งคันนะคะแล้วก็นี่เลยได้หน้าจอทัชสกรีนนะคะเชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี ได้นะคะเกียร์ธรรมดาหก speed นะคะมีโหมดขับขี่ให้ด้วยนะคะสองโหมดอ่าคันนี้ได้พวงมาลัย multifunction มี voice control ด้วยนะคะแล้วก็ด้านหน้าคอนโซลก็คือสภาพดีมากๆเลยนะคะที่เก็บของเยอะเลยนะคะคันนี้มีชุดคู่มือให้ด้วยนะคะนี่เลยอ่าเรามาดูด้านบนกันนะคะด้านบนก็คือเนียนๆเลยนะคะระบบฟงระบบไฟก็คือใช้งานได้ปกติเลยนะคะมีที่ใส่แว่นแล้วก็กระจกด้านหน้าเป็นกระจกตัดแสงนะคะเลขไมล์ของคันนี้นะคะอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดพัน โลนะคะหารแล้วตกปีละประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะคะแต่รถกระบะ สำหรับรถกระบะนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถือว่าวิ่งน้อยมากเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อดีกว่าเรามาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันต่อนะคะห้องเครื่องสภาพดีแล้วก็สวยมากเลยนะคะมาพร้อมเครื่องยนต์ สองจุดสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะเครื่องเดิมๆฟิตๆไม่รั่วไม่ซึมสตาร์ทติดง่ายไปฟังเสียงกัน เรามาดูในส่วนของตัวคานกันต่อนะคะคานเดิมๆเลยนะคะจากโรงงานเลยสวยๆเลยนะคะไม่เคยชนมาแน่นอนนะคะที่เต็นท์ไม่เอารถที่เคยชนมาขายแน่นอนนะคะสวยๆเลยแผ่นเพจอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็นี่โอ้โหเนียนๆเลยนะคะฝากระโปรงเดิมมีแผ่นกันความร้อนให้ด้วยสติกเกอร์เดิมๆจากโรงงานก็ยังมีอยู่นะคะทางเราเปลี่ยนถ่ายของเหลวก่อนส่งถึงมือลูกค้าทุกคันแล้วก็รับประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลด้วยคันนี้นะคะราคาหน้าร้านอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะแต่ถ้าทักเพจเข้ามาเอาไปเลย สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทไม่ทักเพจเข้ามาไม่ได้ราคานี้นะคะราคานี้เฉพาะลูกค้าที่ทักเพจเข้ามาเท่านั้นฟรีค่าจัดโอนค่าดำเนินการสำหรับลูกค้าที่ซื้อผ่านไฟแนนซ์เท่านั้นนะคะและโปรพิเศษซื้อสดฟรีแวตไปเลยรถเต็นท์เราผ่านการตรวจรับรองคุณภาพมากกว่า สองร้อย จุดรับประกันเลยว่าคุณภาพแน่นๆเกรด เอ ทุกคันเต็นท์เรามีเล่มพร้อมโอนทุกคันไม่บิดเต็นท์หนีแน่นอนรถสวยราคาโดนใจสื่อสารอย่างตรงไปตรงมาไม่ขายฝันต้องที่นี่เลยเสน่ห์รถบ้านสองสำหรับใครที่สนใจรถสวยๆแบบนี้นะคะสามารถติดต่อเข้ามาตามนี้ได้เลยหรือว่าทักเพจ Facebook ของเราเข้ามาทางเรามีสี่เพจตามนี้เลยแล้วก็มี TikTok อีกสองช่องทางนะคะตามนี้เลยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะใครที่มีรถรุ่นไหนในใจหรือว่าสนใจรถรุ่นไหนสามารถคอมเมนต์หรือว่าทักเพจเข้ามาได้เลยนะคะอยากได้รถสวยตรงปกไม่จกตามาที่นี่เลยเสน่ห์รถบ้านสอง ไป เสร็จแล้ว หมื่นเก้าพันบาทเหลือสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทค่ะ เสร็จยัง